ครับพี่น้องครับ ทำไมฉันต้องเป็นฉัน พี่น้องเคย ถามตัวเองแบบนี้ไหมเอ๊ะทำไมมันต้องเกิดมาเป็นแบบนี้ด้วยเนาะน่าจะมีบางอย่างที่ เหมือนเขาหรือว่าถ้าเทียมกับเขาสักหน่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นคำถามของพี่น้องบางท่านหรือบางท่านอาจจะถาม ใกล้เคียงแบบเนี้ยคือทำไมเราต้องเป็นเราทำไมฉันต้องเป็นฉันนะครับ ก็ถ้าพี่น้องมีคำถามแบบนี้หรือมีความคิดในแนวนี้ก็พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ก็จะตอบเรานะครับขอเราฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมกิจการบทที่22ข้อที่22จนถึงข้อที่30ครับ
พวกเขาฟังเปาโลกล่าวมาถึงตอนนี้ ก็ร้องเสียงดังว่า คนแบบนี้อยู่หนักแผ่นดิน มันไม่ควรมีชีวิตอยู่ ขณะที่เขาทั้งหลายกำลังโห่ร้อง โยนเสื้อผ้าลง และเอาผงคลีดินซัดขึ้นไปในอากาศ นายพันสั่งให้พาเปาโลเข้าไปในกรมทหาร และสั่งให้ไต่สวนโดยการเฆี่ยน เพื่อจะรู้ว่าพวกเขาร้องปรักปรำท่านเพราะเหตุใด เมื่อพวกเขาเอาเชือกหนังมัดเปาโล ท่านจึงถามนายร้อย ซึ่งยืนอยู่ที่นั่นว่า การเฆี่ยนคนสัญชาติโรมัน ก่อนตัดสินโทษนั้น ถูกต้องตามกฎหมายหรือ เมื่อนายร้อยได้ยินจึงไปบอกนายพันว่า ท่านกำลังจะทำอะไร คนนั้นถือสัญชาติโรมัน นายพันจึงไปหาเปาโลถามว่า เจ้าถือสัญชาติโรมันหรือ จงบอกข้าสิ เปาโลตอบว่า ใช่แล้ว นายพันจึงกล่าวว่า ข้าต้องเสียเงินมากมาย กว่าจะได้สัญชาตินี้มา เปาโลจึงตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นคนสัญชาติโรมันโดยกำเนิด พวกที่กำลังจะไต่สวนเปาโลจึงผละจากท่านไปทันที และเมื่อนายพันทราบว่า เปาโลเป็นคนสัญชาติโรมันก็ตกใจกลัว พอได้มัดท่านไว้ วันรุ่งขึ้น นายพันอยากรู้ว่าพวกยิวกล่าวหาเปาโลเรื่องอะไร จึงปล่อยตัวเปาโล และสั่งให้พวกหัวหน้าปุโรหิต กับบรรดาสมาชิกสภาประชุมกัน แล้วพาเปาโลลงไปให้ยืนอยู่หน้าที่ประชุม
พี่น้องครับจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับได้พูดถึงอาจารย์เปาโลเนี่ยก็ได้เป็นพยานพูดถึงเรื่อง การกลับใจ ของตนนะแล้วก็เรื่อยๆมานะครับแล้วคราวนี้ก็มาถึงว่าเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นนะครับ แล้วก็พอในข้อ22เนี่ยก็ได้พูดถึงเปาโลนะกับนายพันชาวโรมันนะ พวกเขาฟังเปาโลกล่าวมาถึงตอนนี้ก็ร้องเสียงดังว่าคนแบบนี้อยู่หนักแผ่นดิน มันไม่ควรมีชีวิตอยู่ก็หมายถึงว่าอาจารย์เปาโลก็มีความเชื่อที่ขัดแย้งกับคนยิวนะครับตามธรรมบัญญัตินะครับมันก็อาจารย์เปาโลก็สอนนอกลู่นอกทางนะครับสอนเรื่องพระเยซูคริสต์นะครับขณะที่เขาทั้งหลายกำลังโห่ร้องโยนเสื้อผ้าลงและผงขี้ดินซัดขึ้นไปอากาศนะครับนายพันสั่งให้เปาโลเข้าไปในกรมทหารและสั่งไต่สวนโดยการเฆี่ยนนะครับ จริงๆแล้วการไต่สวนมันก็อาจจะ คงจะดูท่าทีของคนยิวที่โกรธด้วยไหมนะครับคงจะดูท่าทีของคนนั้นที่โกรธด้วยก็เลยสั่งสอบสวนเปาโลโดยการเฆี่ยนนะครับ เพื่อจะรู้ว่าพวกเขาร้องปักปำท่านเพราะเหตุใดนะเมื่อพวกเขาเอาเชือกหนังมัดเปาโลท่านก็ถามนายร้อยซึ่งอยู่ที่นั่นว่าการเฆี่ยนคนชาติโรมันก่อนตัดสินลงโทษนั้นถูกต้องตามกฎหมายหรือนะครับอาจารย์เปาโลเป็นคนยิวและก็ได้รับสัญชาติโรมันนะครับถ้าเราไปอ่านนะครับในบทที่22ข้อที่3เนี่ยเขาบอกเป็นข้าพเจ้าเป็นยิว เกิดในเมืองทาซัสนะครับแคว้นซิลิเซียนะแล้วก็แต่เป็นคนยิวเรียนเป็นลูกศิษย์ของกามาลิเอลนะครับเคร่งครัดทางธรรมบัญญัตินะครับ แล้วก็พอมาในข้อ22บทที่22ข้อ21เนี่ย พระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงไปเถิดเราจะใช้เจ้าไปไกลไปหาคนต่างชาตินะครับก็เป็นคนยิวเชื้อสายยิวที่เกิดในเมืองทาซัสนะครับ แล้วก็ได้เรียนวิชาของคนยิวนะ แล้วพอมาถึงตัวเนี้ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นคนสัญชาติโรมนะ คราวนี้พออาจารย์เปาโลถามว่าการเฆี่ยนคนสัญชาติโรมก่อนตัดสินโทษนั้นถูกต้องตามกฎหมายหรือ ไม่ร้อยได้ยินจึงไปบอกนายพันว่าท่านกำลังทำอะไร คนนั้นถือสัญชาติโรมัน นายพันจึงไปถาม เปาโลว่าเจ้าถือสัญชาติโรมันหรือจงบอกข้าสิเปาโลบอกว่าใช่แล้วนายพันจึงกล่าวว่าข้าต้องเสียเงินมากมายกว่าจะได้สัญชาตินี้มาหมายถึงว่าใช้เงินซื้อสัญชาติเนาะเพราะว่าสัญชาติก็มีสิทธิพิเศษมากมายนะครับเพราะว่าสมัยนั้นก็เป็นอาณาจักรโรมนะครับและโรมก็ปกครองไปทั่วโลกก็ว่าได้นะครับอาจจะไม่ใช่ทุกซอกทุกมุมของโลกแต่คำว่าโลกในที่นั้นก็คืออาณาจักรที่โรมครอบครองไปถึงนะครับเพราะฉะนั้นโรมก็จะมีสิทธิเนื่องจากจักรพรรดิก็เป็นใหญ่นะครับหมายถึงคนโรมนะอาจารย์เปาโลบอกว่าหมายก็ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ซื้อแต่ข้าพเจ้าเป็น โรมันโดยกำเนิดนะครับพวกที่กำลังจะไต่สวนเปาโลจึงผลักจากท่านไปทันทีเมื่อนายพันทราบว่าเปาโลเป็นคนสัญชาติโรมันก็ตกใจกลัวพอได้มัดท่านไว้ไม่เพียงแต่มัดนะครับแต่ก็เฆี่ยนด้วยนะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกๆเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจารย์เปาโลก็คงจะตั้งหลักไม่ทันหรืออะไรก็ตามแต่นะครับจับไต่สวนก็คือเฆี่ยนไปด้วยเลยนะครับพอหลังจากนั้นอาจารย์เปาโลก็หลังจากเฆี่ยนแล้วนะอาจารย์เปาโลก็พูดขึ้นมาว่าการเฆี่ยน คนสัญชาติโรมันก่อนตัดสินโทษนั้นถูกต้องตามกฎหมายหรืออาจารย์เปาโลรู้แล้วว่ามันไม่ถูกต้องนะครับแต่อาจารย์เปาโลก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนสัญชาติโรมันแล้วก็รู้ว่าคนโรมันมีสิทธิพิเศษเพราะนั้นก็คือมันต้องมีการไต่สวนนะครับถ้าผิดจริงก็รับการลงโทษไปแต่นี่ยังไม่มีการไต่สวนนะครับเพราะเราเห็นว่า นายพันเนี่ยก็กลัวมากนะครับคือคราวนี้ประเด็นที่ผมอยากจะ ยกมาคิดใคร่ครวญเหมือนกันนะครับคำว่า คนโรมันหรือว่าชาวโรมันเนี่ยมันก็ มาแตะต้องในใจของเรานะครับของผมนะครับ อาจารย์เปาโลเป็นคนยิวใช่ไหมแต่ได้รับสัญชาติโรมันเหมือนกับเป็นคนยิวด้วยคนสัญชาติโรมันด้วยนะครับ จริงๆโดยปกติคนที่เกิดในเยรูซาเล็มก็จะเป็นคนยิวนะแต่อาจารย์เปาโลก็คงจะเป็นคนพิเศษนะครับที่พระเจ้าก็ได้เลือกเขานะครับแล้วก็ให้เขาเกิดในที่ที่ไม่ใช่เป็นคนที่จะรับสัญชาติยิวเชื้อชาติยิวสัญชาติยิวใช่ไหมแต่เป็นคนเชื้อชาติยิวนะครับเรียนทุกอย่างของคนยิวแต่ใช้ได้สัญชาติโรมัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโลนะครับเพราะนั้นผมอยากจะประยุกต์ใช้ว่า บางทีเรื่องที่เราเป็นสัญชาติเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับเราเกิดเป็นเชื้อชาตินี้เราเป็นคนแบบเนี้ย บางทีเราก็คิดว่าเราก็ไม่ดีนะเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเกิดในที่ที่เราอยาก คือตอนเป็นเด็กเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าผมก็อยากจะเกิดในทวีปยุโรปคืออยากจะตัวขาวๆนะอยากจะจมูกโด่งๆนะสูงๆแล้วก็บางทีเราก็คิดเองว่าเพราะว่าสภาพของเรามันก็แลนแคนไงแล้วเราก็ทำไมต้องมาเกิดแบบนี้ในสภาพแบบเนี้ย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ชอบสิ่งที่เราเป็นนะ บางทีเราก็ไม่ชอบตัวตนของเรา เราไม่ชอบสิ่งที่เราเกิดมาแบบเนี้ยนะครับ ก็จริงๆแล้วเราไม่ทราบอาจารย์เปาโลเป็นอย่างไรแต่เชื้อชาติหรือว่าสัญชาติของอาจารย์เปาโลเนี่ยก็ช่วยให้อาจารย์เปาโลสามารถทำพันธกิจของพระเจ้าได้ถ้าพี่น้องต่อดูต่อไปจะเห็นว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยโดยการเป็นคนสัญชาติโรมของเขาเนี่ยเขาก็ถวายฎีกาไปถึงซีซ่า เขาก็ถูกจับขังคุกที่กรุงโรมแล้วก็นำคนมาเชื่อพระเจ้ามากมาย เพราะที่จริงอาจารย์เปาโลก็อยากไปประกาศที่โรมนะ แต่ว่าการไปประกาศก็คงไม่ใช่เดินเรือไปด้วยตัวของตัวเองเหมือนกับ ครั้งก่อนในการเดินประกาศ แต่การประกาศครั้งนี้ก็มีกองทหารที่คุมตัวไป แล้วก็ได้ใช้เวลาที่นั่นในการประกาศข่าวประเสริฐอยู่ในคุกที่เป็นเหมือนบ้านที่เป็นการกักบริเวณพี่น้องครับในวันนี้นะครับอยากจะให้เราได้มีโอกาสได้ คิดถึงชีวิตของเราว่าบางทีเราก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะ ทำไมฉันต้องเป็นฉันเนาะทำไมฉันต้องอยู่ในสภาพนี้ ฉันทำไมต้องเกิดมาในครอบครัวนี้คือจริงๆเวลาคิดเราก็เศร้าใจ เรื่องบางเรื่องเวลาเรายิ่งคิดเราก็รู้สึกยิ่งเศร้าใจเราก็รู้สึกว่าเราขาดโอกาส เราขาดบางสิ่งบางอย่างไปเรามีไม่เหมือนคนอื่นเรามีไม่เท่าเทียมคนอื่นแล้วก็นำมาซึ่งความรู้สึกสงสารตัวเองความเจ็บปวดในหัวใจ แต่ว่าถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่นะพระเจ้าทรงรับรู้ และเวลาที่เราเกิดพระเจ้าก็ไม่หลับ คือพระเจ้ารู้ในเวลาที่เราเกิด และพระเจ้าอนุญาตให้เราเกิด และถ้าเราคิดถึงว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพื่อเป้าหมายของตัวเองเป็นเรื่องหลักสำคัญอันดับหนึ่งของชีวิต แต่แท้ที่จริงเราทุกคนอยู่ในโลกนี้เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้า เพื่อพันธกิจของพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างเราใช่ไหมครับพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของเรา แต่ครั้นี้พอเรายอมรับว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของเรา พระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าความตั้งใจของเรา เราก็จะให้เรารับรู้ว่าถึงเรื่องของการยอมต่อพระเจ้า และคราวนี้เมื่อเรายอมต่อพระเจ้าเนี่ยเราก็จะรู้แล้ว ว่าจริงๆแล้วสัญชาติหรือเชื้อชาติของเราหรือความเป็นตัวตนของเรา ที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันจะเป็นพร พี่น้องครับในบางครั้งเวลาเราต้องทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราต้องการคนตัวสูง นะก็ขึ้นบันไดแล้วก็ยังต้องการคนตัวสูงที่เขาจะสามารถสูงในการเปลี่ยนหลอดไฟจับสายไฟเปิดพัดลมอะไรก็ตามแต่ มีบางครั้งที่เราก็ต้องการคนตัวเล็กอย่างเวลาเราซ่อมอาคารโบสถ์ของเราเนี่ยนะครับ เราก็ต้องการคนตัวเล็กเราหาคนตัวเล็กเพราะว่าช่องที่มันขึ้นไปมันยากเพราะนี่คือตัวอย่างที่เราเห็นว่าบางทีแล้วการที่เรามีความต่างกันเรื่องของร่างกายจิตใจการถูกเลี้ยงดูเนี่ยพระเจ้าก็จะใช้เราได้ในพันธกิจของพระเจ้าเหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลเป็นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ภูมิใจว่า เราอาจจะถามว่าทำไมฉันต้องเป็นฉัน วันนี้เราอาจจะเปลี่ยนว่าเพราะว่าพระเจ้าให้ฉันเป็นฉันไง ฉันจึงเป็นฉัน แต่คำว่าฉันเป็นฉันไม่ได้หมายความว่ามันจะเลวร้ายเสมอไปแต่มันอาจจะไม่ถูกใจเราเท่านั้นเอง ไม่ได้สมกับความคาดหวังไม่ได้สมกับความต้องการของเราแต่เมื่อฉันเป็นฉันแล้วเนี่ยแล้วเราตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าก็ใช้ฉันอย่างที่ฉันเป็นได้เอเมนไหมครับพี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสำหรับตัวตนของเราสำหรับความเป็นเราในปัจจุบันแม้ว่าบางอย่างเราอาจจะมีมากหรือมีน้อยกว่าคนอื่นก็ตามแต่ตัวตนของเรานี่แหละสามารถตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้าได้ขอเราได้ฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้อยู่ด้วยกัน ในบางครั้งเราก็รู้สึกเศร้าแล้วก็บางทีก็รู้สึก เสียใจบางทีก็รู้สึกหดหู่เมื่อเราคิดใคร่ครวญชีวิตของเราจากถิ่นที่เราเกิดมาจากพื้นเพจากความเป็นตัวตนของเราจากสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็น แต่ขอบคุณพระเจ้าพระวจนะของพระองค์ได้บอกเราในเช้าวันนี้ว่าความเป็นตัวตนของเรานั้นพระองค์สามารถใช้ได้ ให้ชีวิตของเราได้เป็นพรต่อพระประสงค์ของพระองค์ได้เหมือนอย่างที่ใช้อาจารย์เปาโลและข้าพระองค์ก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าไม่ว่าข้าพระองค์จะเป็นใครถูกสร้างมาด้วยสภาพไหนมีความแน่นแค้นหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มากไปหรือน้อยไปแต่ล้วนแล้วข้าพระองค์ก็เกิดขึ้นในพระคุณของพระองค์มีชีวิตอยู่ในพระคุณของพระองค์ขอให้ข้าพระองค์สามารถยอมจำนนกับพระองค์และก็เชื่อฟังพระองค์ได้เพื่อข้าพระองค์จะสามารถตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระองค์ได้ในขณะที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์ขออธิษฐานมอบชีวิตของข้าพระองค์ทุกท่านมอบพี่น้องของข้าพระองค์ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน